ล่ะคนดูเดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่น Super อีกแล้วไม่รู้จะเปิดคลิปไปทำไมนักหนาก็ไม่รู้นะในบทบาทตัวแฝง ที่ไม่มี skill หาอะไรเลย ตั้งชื่อใหม่ก่อน นี่ตัวแฝงเลย เปิดไม่เปิดซ้ำๆกันอยู่นั่นเลย เข้าไปเล่นเลยไม่ได้ไง
โอ้ยไผตีนี่แม่ โอ้ย คนนั้นศูนย์อยู่ ตามมันก็อุตส่าห์ได้เป็นไหวแจ็ค
ขอเด้อขอเด้อตัวแฝง
มันก็เดาแต่เอาไปเจ้าคนหนึ่งคนหนึ่ง
กูจะฆ่ามึงก่อนเขาเลย <laughs> กูจะฆ่ามึงก่อนเขาเลย
ไอ้ขาว
แดงเถือกนั่นแหละ โอ้มาเลยกึกกุย นี่แหละเอานี่ก็เอาสปีดไปเลย เอาไว้หนี โอ้โหกำลังจะกดไอ้นั่นเลยโถ่เว้ย
ฮ่าไม่ทันหรอก มีหมอ
หนีแม่หมอ เปลี่ยนแล้วไง
เฮ้ยไม่แก้ตายนะ เกิดแล้วตรงนี้มันมีเดินไปสองสามตู้
นี่ไปเลยไปเลยมาดิ โอ้ยแหลกเอี้ย ข้าตามสีส้ม ส้มจ๋าทำอะไรหรือจ๊ะสีส้มหืม หืม
ไอ้สัส
<laughs> ปิดประตูครับปิดประตู ไม่ให้ใครเห็น ดูเหมือนสีชมพูมันไม่ทำอะไรสักอย่างเลยนะ อะไรของมันสีเหลืองเป็นอะไรของมัน <laughs> ปาดแบบรัวๆครับ
สีส้มทำไมมันเกิดมา
โดนชุบว่ะ
เอาหมอเอาอีกาตัวแฝงไปเลยหมออีกามีเพียงแค่ตัวเดียว
ไม่ใช่สีส้มไอ้สีส้มอ่ะ มันฆ่าโบทเองไอ้สีส้มอ่ะ มันฆ่าโบทเองไอ้สีส้มอ่ะ
ตายหมดเอง
เออฆ่าเองโบทเองไอ้สีส้มอ่ะ เออ มึงเอาสีส้มออกไปเลยถ้าไม่เชื่อน่ะ ไอ้ส้มเลย
ส้มก็ส้ม
ส้มเลยทุกคนเอาส้มเลย
ส้มก็ส้ม
เอาส้มเออไอ้ส้มนั่นเลย
เออ
มันฆ่าโหวตเองเปล่าน่ะ
เออส้ม
เออทำไมไม่รอหมอล่ะส้ม
เออไม่หมอเลย
ทำไมเองไม่รอหมอล่ะ
หมออ่ะเอ้ย
รอหมอเรา
หมอ
ก็มีทำไมไม่รอหมอเรา
กูล้างเป็นมือเชื่อกูตายกูสุดชีวิตว่า
ตอนเองก็ดูกดรายงานศพทำไมไม่รอหมออ่ะ
ไม่ลองหมออ่ะ
เออ
ผมถูกเลยนะ
ตายไปตั้งเยอะ
ใช่
ส้มบอกไปลีลา
มึงก็เปล่า
ไอ้ส้มเป็นโจก็เปล่าวะ ไอ้ส้มมันแบบมันโบยคนอื่น
เอามันออกไปเลยโจ๊กก็โจ๊กไปดิเอามันออกไปเลย
เราไม่ได้แค่นี้ไม่กลัวหรอก แค่นี้ก็ไม่หวั่นหรอก
เออก็เริ่มใหม่ได้อะถ้าเป็นโจ๊กอ่ะเออ ตึงอ่ะ
เล่นไปก็ไม่ได้ช่วย
ไปแล้ว นะอะครับ
เล่นไม่ยอมรอหมอตายไปซะ
ซากุระเป็นตัวแฝง
เล่นไม่ยอมรอหมอ ตายไป ไม่มึงนั่นแหละกูกลัวมึงสุดแล้ว มึงก็เปล่าโบยมั่วโบยมั่วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ขาวโบยมั่วช่วยด้วย ไอ้ขาวโบยมั่ว
มึงโดนแน่
ช่วยด้วย เฮ้ยเฮ้ย
กดอีกกดอีกกดอีก
ฮ่าฮ่าข้าคือโจ๊กยังไงล่ะ อ่าข้าคือโจ๊ก ฮ่าฮ่าข้าคือโจ๊กข้าคือโจ๊ก
ปาดคนได้อีกแล้วไล่ฆ่าคนเลย อยู่ไหนหมดนะ <laughs> ตามอีกสามแล้ว
อีโม
เอ้ยม่วง
เอ้ยม่วงไม่รอหมอไอ้ม่วง ไอ้ม่วงเองไม่รอหมอไอ้
ตอนแรกกูมาจากไอ้ห้องวงจรปิดกูลงมามอเตอร์ล่างแล้วทีนี้กูลงมาห้องไฟฟ้าแล้วกูเจอคนตายแล้วกูเข้าไปในห้องไฟฟ้าไม่มีคนแล้วกูออกมาแล้วทีนี้ประตูมันปิดแล้วกูรอหมอพอประตูเปิดอีม่วงเดินเข้ามาแล้วกู report ศพ หมอยังไม่ตายด้วยซ้ำมันมีหมออยู
เออ่
คืออะไรกดทำไมอ่ะม่วงเป็น
ส้มเลย ส้มเลยไอ้ม่วงเลย
เองหรือเปล่า
ส้มไม่
ดูเหมือนว่า
ส้มไม่มีใช่ไหม
ม่วงเลย
ส้มมีที่ไหน
ไม่เอาซากุระไปก่อนเอาซากุระไปก่อนเพราะว่ามันมีคนบอกว่า
ม่วงเลยเอาหม้อไปเลยม่วงเลยเอาหม้อไปเลย
เอาม่วงไปดีเออรออะไรเราเออ
เอาหม้อไปเลยเอาหม้อไปเลย
เอาม่วงไปดิ
ม่วงไปเลย
เอาม่วงไปดี เออ
ม่วงเลย
เอาซากุระทีหลังก็ได้เออ เออเอาม่วงแล้วเอาม่วงไปเอาม่วงไป ไอ้สีชมพูมึงก็เอาม่วงไปดิมึงรอหอกอะไรของมึงอ่ะ
เออ
ไม่เอาซากุระไป
ไม่ม่วงเลย
ม่วงเอาไปเลย สีม่วงอ่ะ ตัวแฝงกันแท้ๆมันไม่ยอมกดโหวตว่ะ
อีม่วงโหวตอีเหี้ย
อะไรอยากเป็นโจ๊กเหรออยากเป็นโจ๊กเหรอ
เอาลีลาดูไอ้สีชมพูมันลีลาดูมันดูมันดูมัน
เออกูเป็นโจ๊กนี่แหละ
น่ะ
มาดิ
มาดิ
ไอพวกสอง
กดโหวตสีม่วง
ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้
จอ
เพื่อ
สีชมพูน่ะ ไอ้ห่ามเอ้ย
มาเลยซากุระ
แม่งเอ้ย
หมออีกาหมออีกาพี่
เอาดำไปดำเป็นกิ้งก่าแล้วโหดหัวสีดำ
พ่อมึงไอพวกสองจอ
ไอ้เหี้ย เรื่องอะไรครับ
สองจอ
สีดำให้มันฆ่าคน
ไอสองจอ
เออมันให้
สองจอ
กิ้งก่าล่องหน
เฮียสองจอ
สีดำเป็นกิ้งก่าล่องหนไปไอ้เหี้ยเสียเวลา
สองจอไอสองจอ
ชมพูยา
เออผัวโดนโหวตออกแล้วหัวร้อน
เป็นตัวแฝงมันแน่เลย
ผัวโดนโหวตออกแล้วหัว
ช่วยด้วย
ฆ่าเลยฆ่าเลย ฆ่าเลยฆ่ามันเลย
ควาย ควาย โง่ ไป
เอา
เย้
เอ้ย
ฮ่าฮ่าอ้าว
เอวหูอะไรเมื่อกี้มันไอ้นั่นพอดี
โอ้
ขังไว้ขังไว้เออขังไว้เลยฝูงตายไปแล้วใช่ไหม
โหเว้ย
เมียมึงก็ตายตามฝูงไปซะ เออมึงต้องเล่นไล่ฆ่าเดี๋ยวกูกดวงจรเอง เดี๋ยวกูเล่นวงจรเองไปเลย
มันอยู่ตรงไหนบ้าง
เดี๋ยวกูจะแป๊บนึงกดอันนี้กดวงจรต่อก่อนจำ
อยู่ตรงไหนบ้าง
นี่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ไม่ไปแค่คนเดียวก็พอ
ไอ้ หูเรือหูเรือไปแล้วไปแล้วนะไปแล้วไปแล้ว
มันไปไหน
ไปแล้วหูเรือน่ะ ยิงโอ้โจ๊กเกอร์ไอ้เขียวไอ้เขียวโจ๊กเกอร์ ไอ้เขียวโจ๊กเกอร์เออนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองจอก็สองจอ
ไม่กูสาจะวางเพลิงไอ้ชมพูเพื่
สองจอได้แค่นี้เหรอสองจอได้แค่นี้เหรอไอ้
อวางเพลิงและแม่งเกือบชนะแล้ว
ไอ้จอไอ้โง่ easy น้อง
เอาโอเคก็ดูจบละบายบาย